สวัสดีค่ะพบกับ pui uk-supon channal นะคะ เช้านี้นะคะปุ้ยก็ตื่นมาเจอกับเพื่อนๆนะคะ ทุกทุกวันนะคะ ก็มีวันไหนถ้าปุ้ยยุ่งหรือเอ่อรู้สึกไม่ ค่อยสบายปุ้ยก็อาจจะไม่ได้ออกหน้า ช่องนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปุ้ยก็ถือโอกาสนะคะ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานปุ้ยก็ไม่ได้เข้ามาทำนะคะ ก็คือมาทักทายเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะปุ้ยก็จะใช้วัสลีนนะคะวัสลีนนะคะ นะคะ ทาที่ปากก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็มาทักทายแบบ สบายๆนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะที่ปุ้ยใช้ประจำนะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะ นะคะปุ้ยก็จะลูบมานะคะ ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยขอแนะนำนะคะ เพื่อนคนไหนนะคะที่ อยากรักษาผมนะคะ ตัวนี้นะคะไปหาดูได้ที่เทสโก้ค่ะ อาจจะมีทุกที่นะคะที่ Northern Ireland นะคะที่เทสโก้นะไปดูกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้แบบบำรุงผมนะ เพราะว่าปุ้ยก็บำรุงผมอยู่ตอนนี้ผมก็กำลังเกิดนะคะ ต่อไปนะคะ รองพื้นค่ะ นะคะ
Four points needed to lift the Premier League trophy yet again. Can you do it? And are you nervous?
นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ แปรงใหม่นะ แปรงใหม่ที่ปุ้ยมาใช้นะ อ่า ค่ะ ก็จะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยลงไปนะ เกลี่ยให้มันแบบ เอ่อ ให้มัน เนียนขึ้นนะคะ มันเหมือนให้มันเข้าหน้า <laughs> นะคะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็จะลงแป้งฝุ่นนะ เพราะว่าปุ้ยอยู่ที่บ้าน ปุ้ยไม่ได้ไปไหน ปุ้ยก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ อ่า ลงแป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็ เกลี่ยนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะ ปุ้ยถนัดฝั่งซ้ายนะ ก็ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะ
Line, yeah, long line around that, so you straight and shank Lampard all over the place.
นะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็เขียนคิ้วนะคะ
Bruno
เขียนคิ้วเนาะ
Santa side that placed one hand on the Premier League trophy, a victory at West Ham five one a super duper Sunday, which all gets underway from one p m. Uh, right, coming up to the final part of the show. We know they can both do it on a cold, windy night on a Tuesday in Fulham, but can they do it on a warm,
นะคะลองคิ้วอ่าแค่
sunny morning on a Saturday in the car park next to the big Tesco's?
นี้ก็พอแล้ว นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะปุ้ยก็จะลงสีชมพูนะ
Be
อาจจะเหมือนแบบหน้าไม่ค่อยได้แต่งด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็ให้มันมีสีสันนิดหน่อย
But before that, two lads who deliver bang average jokes, whatever the weather, it's Lincoln.
ค่ะ ปากลอกอะ
All year long. So I was at this funeral, and I've gone over to the vicar and I said, "Vicar, would you mind if I say a word?"
ค่ะ นะ
"Feel free," said the vicar. So I stood up at the lectern and I said, "Bargain."
ค่ะก็ไม่ต้องลงเยอะนะคะ
The vicar went,
ใครอยากจะปัดแก้มสีชมพูอะไรมันก็มีนะคะ ปุ้ยก็อาจจะมีแบบแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าแต่งตัวออกไปก็จะมีสุกสีชมพูอ่อนๆตัวนี้นะคะ ก็ปัดปัดได้ปัดนะคะ ก็ค่ะยังไงปุ้ยก็มาทักทายเพื่อนๆยามเช้านะคะ ให้หายคิดถึงนะคะ แล้วก็ ก็จะเข้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพยายามเข้ามาทักทาย แล้วก็ ก็มีสินค้าตัวไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เข้าไปดูใน เอฟ บี ของปุ้ยได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ปุ้ยก็ทานยานะคะ เพราะว่าปุ้ยก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็กินยาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ก็จะได้ มีกำลังใจนะคะ ออกมาทำผลงานเรื่อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ปุ้ย uk-supon channal ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะ